สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับยุทธเหมือนเดิมนะครับนะประจำวันที่9 เดือน 11 นะครับผมนะ ก็เมื่อเช้าผมมีได้เข้าไปพูดคุยในแชทนะครับในแชทเพจนะฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะในเพจที่ชื่อว่าแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะฮะก็อาจจะได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ปรึกษากันนะครับเมื่อเช้าผมได้คุยมีอยู่ 4 ท่านนะครับทั้ง 4 ท่านนี้ก็จะเป็น 4 เคสเลยนะฮะก็เดี๋ยวลองมาพูดคุยปรึกษากันนะฮะเดี๋ยวยุทธทำคลิปไว้ตอนเช้านะครับจะได้รีบไปทำงานต่อนะฮะก็มีท่านแรกนะครับก็จะเป็นน้องนุชนะฮะน้องนุช นะน้องนุชโดนเคสของสินเชื่อ Summer Cash นะฮะ นะเขาบอกว่าเนี่ยหนูเจอแบบนี้หนูต้องทำยังไงนะครับมียอดค้างชำระของ Summer Cash อยู่นะครับไหนๆเรามาได้เจอคลิปกันแล้วเนี่ยนะครับนะขั้นแรกเลยที่คุยกับผมคุณต้องหยุดจ่ายก่อนนะครับไม่ต้องจ่ายของ Summer Cash เนี่ยยุทธเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับนะมันเป็นมิจฉาชีพนะฮะน้องนุชนะครับ เนี่ยให้โอนมาเนี่ยที่บัญชีของนางสาวพานุมาตรวัฒนานะครับยอด 11,030 บาทนะครับนะน้องนุชไม่ต้องโอนเลยนะครับไม่ต้องจ่ายเลยนะครับเอาข้อมูลตรงนี้นะฮะไปแจ้งความนะครับลงบันทึกประจำวันไว้นะครับที่สภ.ไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านนะครับนะแล้วก็แจ้งเข้าไปแบบนี้เลยนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพนะฮะน้องนุชเพิ่งรู้ทีหลังนะครับจากการดูคลิปหรือดูข่าวนะครับเนี่ยมันเป็นบัญชีม้าเนี่ยนะให้ตำรวจเขาตามไปเลยเนี่ยนางสาวพานุมาตรเนี่ยนะบัญชีกรุงไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยพานุมาตรวัฒนา ไปแจ้งแบบนี้เลยนะครับนี่คือบัญชีม้านะครับให้ตามตัวให้หน่อยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับเหมือนที่เขาเป็นข่าวในคดีดังๆนะครับตามได้เลยเนี่ยบัญชีม้าทั้ง8บัญชีเนี่ยเห็นไหมเขายังตามได้เลยถ้าเขาเอาจริงอะนะถ้าบู๊จริงๆอะนะครับอันนี้ก็เป็น ยังมีบัญชีม้าอีกเพียบในประเทศไทยนะครับที่รับจ้างเปิดบัญชีนะครับของน้องนุชไม่ต้องซีเรียสนะครับนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่พี่เคยบอกนะครับนะลองอธิบายนะครับให้คนรอบข้างเข้าใจด้วยนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพเพราะมันโทรหาคนอื่นแน่นอนนะครับอาจจะมีการประจานด้วยนะฮะยังไงก็ มาช่วยแก้ไขกันตรงนี้ก่อนนะครับหยุดจ่ายนะไม่ต้องจ่ายเลยนะครับสำหรับท่านที่2นะครับก็ยังคงเครียดอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเคย กู้ ครั้งแรกนะครับกับสินเชื่อมงคลนะฮะจะครบกำหนดจ่ายวันที่ 11 แล้ว นะฮะคุยกับผมเมื่อช่วงเช้านะฮะเขาทักมาช่วง6 โมงเช้าแล้วนะครับพอดีผมยังไม่ได้เปิดอ่านนะครับทำอะไรเสร็จก็ รีบเข้ามาดูนะครับนะผมจะไม่จ่ายเนี่ยมันจะโดนข้อหาอะไรไหมนะครับไม่โดนแน่นอนครับนะลองเปรียบเทียบดูนะครับคนทั้งประเทศเราเนี่ยนะฮะที่โดนสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆสินเชื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยแล้วก็บิดมาช่วงหลังเนี่ยไม่มีตำรวจ คนไหนหรอกครับมาจับพวกเรานะครับเพราะเขาทราบดีว่าพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพต้องจับพวกมันสิจะมาจับเราได้ไงเราจะโดนข้อหาอะไรไม่มีครับนะฮะเรื่องการฟ้องศาลอะไรเนี่ยนะผมก็ได้พยายามนะพูดคุยให้ รู้สึกดีขึ้นมานะครับนะฮะแต่ผมก็พูดเรื่องจริงนะครับนะว่ามันเป็นมิจฉาชีพเราไม่ต้องจ่ายเราไม่สมควรจ่ายเพราะจ่ายไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีเงินโอนเข้ามาอีกนะของจริงนะครับมีหลายๆคนโดนแบบนี้ทั้งนั้นนะครับผมนะไม่ต้องจ่ายนะครับคุณ ณัฐดนัยนะเราได้พูดคุยกันไปนะครับแล้วท่านที่3เนี่ยนะฮะก็เป็นของน้องอัญชลีนะครับน้องอัญชลีเนี่ยมีการสมัคร ในสินเชื่อออนไลน์ไปสินเชื่อหนึ่งนะครับมี เขาบอกว่าเขาเครียดกังวลมากนะครับมีถ่ายบัตรประชาชนทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็มีการเซ็นลายเซ็นนะครับนะลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เซ็นในกรอกข้อมูลของมันเนี่ยนะครับพี่ยุทธแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันพอที่จะ มีเคสหลายๆเคสบ้างไหมในประเทศไทยที่เขาโดนกันมีแบบนี้บ้างไหมผมบอกเลยนะครับมีนะครับที่ผมเคยพูดไป ในหลายคลิปนะในไลฟ์อื่นก็มีนะครับทุกคน มีการเซ็นแบบนี้หมดแต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับใจเย็นๆแค่ ผมไม่อยากให้คุณโอนจ่ายอะไรไปก่อนทั้งนั้นแหละเนี่ยผมดีใจมากตรงนี้แหละนะครับที่เราได้ส่งรูปมาได้มาคุยกันก่อนนะครับนะในเคสตรงนี้คุณก็ไปแจ้งความได้เลยนะครับไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับคุณจะทำบัตรใหม่คุณก็ทำไปนะครับอย่างน้องเขาก็ได้ไปทำบัตรใหม่แล้วแล้วไปปิดบัญชีแล้วพร้อมที่จะเปิดใหม่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับนะฮะแค่ไม่ได้โอนไม่อะไรเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับแล้วส่วนพวกไลน์พวกโทรศัพท์อะไรบล็อกมันทุกทางนะครับไม่ต้องติดต่อไม่ต้องสนใจนะครับแล้วไอ้สิ่งเนี้ยนะครับที่คุณเจอเนี่ยนะครับคุณก็เก็บเอาไว้ไปเป็นบทเรียนนะครับว่าอย่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับพวกมันอีกนะครับเวลาเซ็นอะไรลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยพวกนี้มันอันตรายทั้งนั้นแหละครับนะอย่าว่าไม่มีผลอะไรนะครับแต่มันมีผลแน่นอนแต่คุณก็ต้องไปป้องกันนะครับไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับสภ.ไหนก็ได้นะฮะ ส่วนของท่านที่4นะครับนะท่านที่4ก็มีน้องคนนึงนะครับเข้าไปสมัครกรอกข้อมูลนะครับในสินเชื่อของ Happy Tang นะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปไว้ Happy Tang ก็เป็นมิจฉาชีพเช่นเดียวกันนะครับลูกย่อยข้างในก็มีนะฮะกรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยแต่ยังกรอกไม่ครบ นะฮะยังไม่ได้ลงข้อมูลของเลขที่บัญชี ก็ดีแล้วนะครับจะเป็นอะไรไหมนะฮะไม่เป็นไรครับ นะฮะไม่เป็นอะไรนะแค่เราไปลงบันทึกประจำวันไว้มันก็ดีนะครับ นะหรือจะทำบัตรใหม่ก็ได้นะครับถ้าเรากังวลใจหรืออะไรเนี่ยนะคุณไม่ได้ลงเลขบัญชีไว้มันก็โอเคแล้วนะครับนะ หลายๆท่านทุกคนนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือเราลงกรอกครบทุกอย่างแล้วแป๊บเดียวโอนตังเข้ามาแล้วนะครับ กังวลใจอะไรทีนี้นะครับไม่รู้ค่าเพชรค่าเกมอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะครับต้องคอยระวังให้ดีนะครับสำหรับสินเชื่อที่ผม ได้ลงคลิปไปหลายๆคลิปนะครับแต่ตรงเนี้ยที่เราเจอแรกๆนะครับนะยังไม่ต้องกังวลใจอะไรมากนะครับไม่อยากให้กังวลจนเครียดจนทำงานอะไรกันไม่ได้จนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับคนที่เขาเครียดกันจริงๆนู่นเขาโดนจ่ายอยู่ในวังวนนู่นนะครับนะ ในเดือนเดือนนึงเนี่ยเขาจ่ายถึงหลักแสนนะครับเขาก็จ่ายดีมีเงินโอนเข้ามาใหม่นะครับจ่ายไม่ทันมีไลน์ทักเข้ามาอีก เอาเงินเข้าไปอีกอันนั้นน่ะ นะน่าเครียดและเป็นกังวลมากนะครับส่วนอันเนี้ยมันแค่ เริ่มต้นนะครับเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอย่างตรงเนี้ยนะครับที่โดนกันมาเนี่ยนะครับนะแค่เริ่มต้นแล้วก็เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันไม่มีการโอนเงินก่อนไม่มีการจ่ายก่อนนะครับอย่างตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไอ้เลขที่บัญชีเราไม่ได้กรอกก็ ดีแล้วนะครับมันจะได้ไม่โอนเงินอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยทำให้เราอยู่ นะฮะในกฎเกณฑ์ของมันนะครับนะก็ฝากทุกๆคนนะครับยังไงก็ฝากติดตามในเพจของแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพด้วยละกันนะครับอย่างน้อยๆเราพอได้มีช่องทางการพูดคุยกันบ้างนะครับ พอที่จะได้ปรึกษากันบ้างอย่างหลายๆท่านถ้าผมยังไม่ได้คุยต้องขออภัยนะครับนะจะค่อยๆทยอยตอบไปเรื่อยๆนะครับ นะยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับคนที่ผ่านมาใหม่เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับมันจะเป็นกำลังใจให้คนอื่นว่าคุณเนี่ยผ่านมาแล้วนะคนที่เขาเพิ่งโดนอยู่นะเขาจะได้มีกำลังใจเขาจะทำยังไงนะฮะถึงจะได้ผ่านแบบพวกพี่ๆบ้างพวกน้องๆบ้างนะครับทำให้จิตใจเขาดีขึ้นว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนและเข้ามาดูคลิปผมนะครับแล้วก็ติดตามเพจนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณครับ